สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปผลลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ 19 เดือน 2 ปี 68 ครับ เลข 6 ตัวบนก็ได้ 419 681 ครับ เลข 4 ตัว 9681 เลข 3 ตัว 681 ครับ 2 ตัวบน 81 2 ตัวล่าง 96 เรามาดูสูตรที่ลงไปก่อนหน้านั้นครับสำหรับสูตร 2 ตัวบน ที่ดึงออกมาจากสูตร 1 ลาวพัฒนา ร้อยมาลัยครับสำหรับสูตรนี้ 4 ตัว 4 ชุดนี่ครับ ไม่มาครับ ก็หลุด งวดคำนวณงวดแรกก็หลุดครับเพราะเลขออกไปที่ 9 6 8 1 ก็จะมาแค่ 8 ตรงนี้ 6 ตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ก็มา 1 กับ 9 สูตรนี้เป็นสูตรที่ดึงออกมาจาก ลาวพัฒนาร้อยมาลัยสูตร 1 ครับ จะได้เลข 4 ชุด ถ้าเลขออกที่ 9 6 8 1 2 ตัวบนออก 8 1 ครับ ตรงนี้ไม่มีมีได้แค่ 0 1 เรามาดูสูตร 2 ตัวล่างครับ ที่ดึงออกมาจากสูตร 2 เหมือนกัน นี่ครับ สูตรนี้เข้าเต็มๆครับ 96 ตรงๆครับ นี่ครับ มีอยู่ 4 ชุดเหมือนกันบนล่าง ก็คือบนก็บนอย่างเดียวครับ ล่างก็ล่างอย่างเดียว ตรงๆเลยครับ 96 แล้วก็มาทั้ง 8 ทั้ง 6 ครับ ทั้ง 9 เพราะเลขออกไปที่ 9 6 8 1 แล้วหลักร้อยผมให้เน้นหลักร้อยเลยว่าเลข 6 แล้ววงกลมให้ไว้ให้ด้วยว่าเลข 6 เม็ดเดียวเลยหลักร้อย สำหรับสูตร 2 ตัวล่างสูตรนี้ นี่ดึงออกมาจากลาวพัฒนา ร้อยมาลัยสูตร 2 ครับ ที่ดึงออกมา สูตร 1 ที่เราดึงออกมาตัวเลขก็จะได้ประมาณครับ ตรงนี้มันก็เข้าไป 18 นะมี 9 มี 8 เนี่ยครับ ก็มี 6 กับ 1 ก็มีหลักร้อยกับหลักหน่วย ที่ดึงออก สูตรนี้ไปได้ 2 ตัวบนนะครับ แต่ 2 ตัวบนไม่มา 2 ตัวบนไม่มาก็ได้สูตร 2 ครับ เพราะว่าสูตร 2 สูตรนี้ ดึงสูตร 2 สูตรนี้ มาจับ 2 ตัวล่างคือสูตรนี้ครับ นี่ครับ ตัวเลขอันนี้ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย ก็ที่จับ คู่ชุดไว้เนี่ย ไม่มาครับที่ผมบอกว่าตรงนี้มันก็จะมีหลักร้อยอยู่ตัวหนึ่ง ก็มาที่เลข6พอเลขออก9681ก็ได้แค่68ครับไม่มี1แต่สูตรนี้เราดึงออกมาได้สูตรนี้ครับ เข้า96ตรงๆเลยครับ2ตัวล่างเลข4ชุด2ตัวบน ไม่ถูกไม่เข้าไม่เป็นไรครับเลขล่างเข้าก็พอครับ เข้า96ครับตรงๆเลยครับ แล้วก็ได้เลข6หลักร้อย แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งที่ผมลงคลิปสั้นลงช็อตไปก็เนี่ยครับ เลข4ตัวตรงนี้จะเป็นล่างอย่างเดียวครับ ผมจะเขียนไว้ว่าเลข4ตัวมา2ตัวล่างอย่างเดียวก็เข้าไปที่96ตรงนี้แต่ที่จับคู่ชุด ไม่ได้จับคู่96ไว้เลย มีแต่98 90แต่มันมาคู่หนึ่งครับเลข4ตัวตรงนี้ อันนี้ก็ถือว่ามาครับ เข้า96ก็ถือว่าเป็นอยู่ข้างล่างอยู่ดี นี่ครับ96แล้วก็ สูตรนี้ที่ลงคลิปสั้นไปเหมือนกันครับ ก็เข้าไปที่69นะครับเขาเลขออก96ตรงนี้ก็มี18ตรงนี้ มี6มี1มี8เนี่ยครับ แต่ที่จับออกมาแล้วได้แค่69ไม่มี96ฝั่งนี้ก็ได้ก็8กับ6แล้วก็มี1ตัวหนึ่งนะครับ เลขตรงนี้ถ้าจับดีๆก็ได้นะครับเนี่ย นี่ครับที่ร้อยมาลัยกันลงมาเนี่ยอย่างงวดก่อนตรงนี้ก็741ก็เข้าไปที่41ตรงนี้นะครับ ก็มีเลขอยู่7ตัว ก็เท่ากับว่ามี1มี7มี6ครบหมดเลยครับเนี่ย4176งวดที่ผ่านมาตรงนี้ วันนี้ก็ได้8มี6มี8ครับเพราะว่าหลักร้อยเป็น6 6 8นี่ครับ81ตรงนี้ก็มี ถ้าดูดีๆจะมีนะครับ3ตัวบนอยู่ในนี้ สำหรับสูตรนี้ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งสูตรหลักร้อย ที่มันเดินยาวมาจนงวดที่9ท่านดูครับ เลขออกอะไร96 81มา4ตัวเลยครับ สูตรนี้ท่านจะลืมไม่ได้ครับแล้วตรงนี้ดูครับตรงๆเลย81ตรงนี้9ก็มา แล้วก็8 1 2ตัวตรงนี้ดูดิ แล้วตรงนี้เลข6ตัวมา4ตัวนี่ถือว่า สุดยอดครับ6ตัวมา4ตัวนี่ก็ถือว่าใช้ได้ผมว่า ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ นี่เอาเลข6ตัวเนี่ยวินไปมาเนี่ยครับ ได้เลข4ตัวเลย สำหรับสูตรหลักร้อยสูตรนี้ เพราะว่า แต่ก่อนเราคำนวณนะมันเริ่มหลุด จากงวดนี้มาครับ แต่งวดนี้เขายังเข้าอยู่งวดนี้หลุด ที่ได้074ก็4ก็ไปอยู่หลัก10 7ก็อยู่หลักหน่วยงวดที่ผ่านมานี่6ก็ไปอยู่หลักหน่วยครับ งวดนี้ตรงนี้ไม่มาเลยครับเลขตรงนี้ แต่ผมจะเน้นให้ดูเลข6ตัว ผมก็บอกไว้อยู่ว่าให้ดูเลข6ตัวนะ มักจะมา2ตัวล่างอยู่คู่หนึ่งงวดนี้ก็96งวดก่อนก็41เนี่ยครับ2ตัวล่างแล้วก็หลักร้อยเนี่ย แต่ที่แน่ๆนี่ครับ2ตัวล่าง96เลข4ชุดครับ เพราะว่าเน้นล่างอย่างเดียว ล่างก็คือล่างครับ บนก็คือบน มีเลขอยู่8ชุด เล่นบนเล่นล่างอย่างเดียวครับ ก็เข้าตรงนี้ครับ เข้าไปที่96นี่ครับเลขตรงนี้ อันนี้ดีครับถ้ามี1อีกตัวนึงครบเลยครับ9681ทีนี้ ขาด1ไปตัวเดียว จะได้ครับไม่งั้นมาครบ4ตัวเลยเลขข้างบนเลข5ตัวเนี่ย งวดก่อนก็ได้41ตรงนี้ ก็ได้ทั้ง41ไป ตรงนี้ก็46เนี่ยครับ46 47ก็4ก็มาตรงนี้ ผมก็เลยจับคู่ให้ได้แบบนี้ งวดแรกนี่เข้าตรงนี้ครับ60ตรงนี้ก็มี60ตรงนี้ก็60เลย หลักร้อยครับอันนี้หลักร้อยถือว่ามา2ตัวมาตัวหนึ่งนี่ก็ถือว่า ดีสุดแล้วครับสูตรนี้ชุด2ตัวล่างสูตรนี้ วิ่งหลักร้อยนี่ยังไงก็ได้ตังค์ครับ ก็มาสรุปให้ท่านเสร็จเรียบร้อยครับทุกสูตรครับ ก็ใครโชคดีก็คอมเมนต์มาบอกด้วยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันศุกร์ครับ